1 10 ฟ2
โอเค มีวิสรุตลงมา
<laughs>
โอเคพร้อมแล้วนะครับ นักแข่งทุกท่านพร้อม คุณนิว คุณลูกเดช คุณวิทยภูมิ คุณวิสรุตคุณวรินทร์คุณจิรวัฒน์คุณประกิตคุณเล่คุณอิทธิวัฒน์คุณวัฒน์คุณไก่คุณหลัก มีแจ้งเด้งขึ้นมาอีกแล้ว
เอา
พี่กิตนะไปเลยพี่โทษทีครับไม่เป็นไรพี่เวลาไปเวลามานี่
<laughs> ประเดิมดีมากเลยพี่หลังโค้งแรก
ของใครเอ่ย ขับตอบเลยครับขับตอบเลยครับ59594644ของใครเอ่ยเดี๋ยวขอดูรายชื่อหน่อย1 ต่อ 16ใครเปลี่ยนอีกแล้ว
อย่าบี้กันเอง
บอยไล่หน่อยว่ามีของใคร เดี๋ยวแป๊บนึงผ่านไปแล้วเมื่อกี้ เห็นไหมอยู่ตรงโค้งใช่ไหมโค้งเลยนะขับไปเรื่อยๆนะครับ1 นาทีครึ่งครับเนี่ยโค้งขวาใช่ไหมโค้งสตาร์กอน คุณลูกเดชนะครับชัวร์นะครับ โอเค โอเคครับ คุณลูกเดชนะครับโอเค เวลาผ่านไป2 นาทีเป๊ะๆครับตอนนี้ผู้นำเป็นคุณ อิทธิวัฒน์ครับ4 รอบคุณนิว4 รอบคุณหลัง4 รอบคุณวิศภูมิ4 รอบคุณวรินทร์4 รอบคุณกิตนะ4 รอบ คุณไก่3คุณจิรวัฒน์3คุณลูกเดชนะครับ3 รอบ ผู้นำเป็นคุณนิวนะครับเบสแบบเป็นคุณอิทธิวัฒน์นะครับ มีบอยลงไปแล้ว บอยลงมา ผ่านไป3 นาทีนะครับเวลาตอนนี้ผู้นำเป็นคุณ
มีจังหวะ
นะครับ
เข้า
นิวอาซี นะครับ
พี่ไก่หลบหน่อยหลบหน่อย
ได้แบบเป็นคุณอิทธิวัฒน์นะครับ คุณนิวนะครับในรอบที่7คุณอิทธิวัฒน์ในรอบที่6คุณหลังรอบที่6คุณภูมิรอบที่6คุณกิตนะรอบที่6คุณไก่รอบที่6วรินทร์รอบที่6จิรวัฒน์รอบที่5ลูกเกดรอบที่5ปคินครับรอบที่3วิศรุตเลวัฒน์นะครับไม่มีรอบนะครับ โอเคครับบอยต้องขออภัยครับพอดีชื่อบอยต้องไปอยู่ในกลุ่ม2ครับ เดี๋ยวแก้ให้นะครับกลุ่มนี้ไม่มีชื่อบอยครับ ผ่านไป4 นาทีครึ่งครับอีก30 วินาทีสุดท้ายนะครับคุณนิวนะครับรอบที่10นะครับ
โอ้เราให้ได้อีกรอบนึง เนี่ยรอบนี้เอาให้จบ
สู่เวลาช่วง finish ไปแล้วนะครับคุณลูกเกด finish ครับคุณปคิน finish ครับ วิรภูมิ finish คุณนิว finish คุณจิตนา finish คุณไก่ finish เหลือคุณหลังกับคุณจิรวัฒน์คุณจิรวัฒน์ finish ครับคุณหลัง finish คุณอิทธิวัฒน์ครับหมายถึงครับ ได้หนึ่งรอบของคุณอิทธิวัฒน์เป็น12 รอบ